กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมาโต้วาทีกันในยติที่ว่าศัลยกรรมดีกว่าสวยแบบธรรมชาติค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมา รู้จักสมาชิกในกลุ่มก่อนค่ะ ดิฉันนางสาวธิดาพรสื่อเฉยเลขที่ ยี่สิบแปด เป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอค่ะ นางสาวรัชยาเพ็ญอัมพรเลขที่ ยี่สิบสาม เป็นผู้สนับสนุนคนที่หนึ่ง นางสาวชีรพรยคเรศเลขที่ ยี่สิบแปด เป็นผู้สนับสนุนคนที่สองค่ะ นางสาวประภาพรแซ่ปึง เลขที่ สามสิบ เป็นหัวหน้าฝ่ายค้านค่ะ นางสาวนภศรเกตวรเมธี เลขที่ สามสิบสี่ เป็นผู้สนับผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่ง นางสาวเกศสุดาภาเพชรเลขที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สอง และนายณัฐดนัยเชิดชูวงศ์วานิชเลขที่หก เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามค่ะ ในปัจจุบันนี้ ศัลยกรรมเป็นที่นิยมส่วนมากของหมู่วัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดง หรือว่านักศึกษาไทยทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะประกวดเวทีไหนยังไงก็ตาม ผู้สมัครทุกคนก็ล้วนมาแต่มาจากมีดหมอทั้งนั้น ไม่มีใครที่สวยแบบธรรมชาติเลยสักนิดนึง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้ศัลยกรรมก็เป็น กำลังเป็นที่แบบนิยมที่หาง่ายสำหรับผู้ที่จะทำนะคะ ไม่ว่าใครอยากจะทำก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่ผิดกฎหมายมากมายอะไรเท่าไหร่ ไม่เหมือนสมัยก่อนค่ะ
จากที่ผู้เสนอได้เสนอมานะคะ แล้วคุณรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าดาราทุกคนทำศัลยกรรม การทำทำศัลยกรรมอาจจะทำให้คุณสวยก็จริงค่ะ แต่ว่ามันสิ้นเปลืองเงิน มันทั้งเจ็บตัว คุณไม่พอใจในสิ่งที่พ่อแม่คุณให้มาเหรอคะ
เมื่อกี้ไม่ทราบว่าฝ่ายเอ้ยหัวหน้าฝ่ายค้านพูดว่าอะไรนะคะ สิ้นเปลืองเงินแล้วฟันคุณทำมาทำไมคะ ที่ดิฉันไม่ได้ทำนี่ก็เพราะว่าเงินของดิฉันไม่เพียงพอที่จะทำถ้าเงินของดิฉันเพียงพอดิฉันก็คงทำอะค่ะ
แล้วเวลาคุณไปคลินิกอ่ะเขามีบอกเหรอคะว่าการจัดฟันคือการทำศัลยกรรม ในใบโบรชัวร์มีบอกไหมแบบว่าอยากให้หน้าเรียวสวยต้องจัดฟันเขาเคยบอกเหรอคะ แต่ที่ดิฉันจัดฟันก็เพราะว่ามีปัญหาด้านฟัน ถ้าไม่มีถ้าไม่มีปัญหาก็คงไม่ไปหาหมอหรอกค่ะ
ค่ะและอย่างที่บอกว่าที่บอกว่าทำไมดาราทุกคนต้องศัลยกรรมใช่ไหมคะอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าเหมือนกับว่าคนที่เป็นประกวดนางงามอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาไม่สวยจริงอ่ะ เขาก็ประกวดแล้วเขาไม่ได้ที่หนึ่งหรอกค่ะเพราะเขาต้องศัลยกรรมสิคะ ถูกไหมคะ
อ้าวแล้วคุณรู้ได้ยังไงคะว่าเขาศัลยกรรมคุณไปจับจมูกเขาเหรอคะ คุณไปจับหน้าเขาเหรอคะแล้วคุณไม่ถามเหรอคะว่าเขาศัลยกรรมมาจริงหรือเปล่าเขาอาจจะสวยมาแต่เกิดก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเก่ง บางคนพ่อแม่เขาให้มาค่ะหน้าตาดีสวยความสามารถก็ได้ที่หนึ่งค่ะ จริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ เพราะการศัลยกรรม อย่างเช่น อะไร ดาราเกาหลีเงี้ยค่ะศัลยกรรมกันทุกคนนะคะคงไม่มีใครตาตี่จมูกแบนปากกว้างปากเพดานโหว่อย่างนี้มาเป็นนักร้องหรอกค่ะจริงไหมคะเขาต้องศัลยกรรมมาทุกคนเหรอคะ
ไม่จริงค่ะดาราเกาหลีทุกคนไม่ได้ศัลยกรรมทุกคนนะคะบางคนอย่าง IU อย่างยอนอาคุณคุณกล้าสาบานได้ไหมคะว่าเขาศัลยกรรมคุณกล้าไหมคะคุณมีรูปมายืนยันไหมคะว่าเขาก็มีความสามารถนะคะ
ไม่จริงอะค่ะ ถ้าดาราเกาหลีไม่ศัลยกรรมมันจะหล่อมันจะสวยได้ไงหน้าก็บานบาน
ผมว่านะครับ จะศัลยกรรมที่เขาพูดมามันก็มีส่วนถูกครับ แต่ว่า แต่ว่าธรรมชาติย่อมดีกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าไม่เปลืองตังค์ไม่เปลืองอะไรด้วยครับ แล้วก็สวยใสชมพู ขาวโบ๊ะแจ่ม
ไม่จริงหรอกค่ะ อย่างถ้าสมมติว่าดาราอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าดารานมเป็นแบนอย่างเงี้ยค่ะ พวกคุณชอบไหมคะ ทุกคนก็ไม่มีใครชอบใช่ไหมคะพวกคนต้องชอบหน้าอกใหญ่อยู่แล้วอะใครจะมาชอบผู้หญิงนมเป็นแบนบ้างไม่มีหรอกค่ะ ผู้ชายเขาคงไม่เจอกันเหมือนกัน
ผมเองอะครับ ผมชอบนมเล็ก ผมชอบอะ ผมชอบธรรมชาติอะ ผมซิลิโคนอะไรผมไม่เอา ผมชอบแบบธรรมชาติ
ที่คุณบอกว่าคุณชอบเป็นแฟนนี่คือเหมือนแฟนคุณใช่ไหมคะ นะคะอย่างเงี้ยเปรียบเทียบที่คุณคนเดียวไม่ได้ค่ะ เปรียบเทียบที่คุณคนเดียวไม่ได้ค่ะเพราะผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงอึมๆใช่ปะอ่าเห็นไหม
อ้าวถ้าอย่างนั้นคุณก็ตีค่าความรักเป็นแค่ความใคร่สิคะ อ้าวงั้นคุณก็ไม่จริงใจถูกไหมถ้าคุณชอบที่นมถูกไหม ใช่ค่ะ ถ้าคนที่รักกันต้องรักกันที่ใจค่ะ แล้วคนจะงามงามที่ใจใช่ภายหน้าค่ะ
ไม่จริงหรอกค่ะ คนเราอะถ้ามองกันที่หน้าแบบ มาถึงปุ๊บมันก็ต้องมองกันที่หน้าก่อนใครจะไปรู้นิสัยเป็นไงจริงไหมคะ มาถึงอย่างคุณเนี่ยคุณยังชอบคนที่หน้าตาเลย คุณยังมองคนที่หน้าตาคุณไม่ได้มองที่จิตใจอะค่ะ
แล้วถ้าจะมองที่หน้าตาแล้วที่เมื่อกี้คุณบอกอะถ้าเกิดจะคบกันต้องวัดกันที่ไซส์หน้าอกอะคะ
มันก็ต้องมองกันที่หน้าตาก่อน
เถียงสิคะ เสียสิคะต้องวัดกันที่ภายนอก
มันก็ต้องวัดที่หน้าตาก่อนไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่จะมาวัดที่นิสัยอะค่ะมันก็ต้องมองหน้าตาก่อนไม่ใช่เจอหน้าปุ๊บแล้วดูนิสัยปั๊บมันไม่จริงค่ะที่ต้องมันต้องมองหน้าตาก่อนค่ะ
สรุปนะคะ ไม่ว่าจะศัลยกรรมหรือสวยแบบธรรมชาติยังไงเราก็เป็นคนค่ะ ถึงแม้หน้าตาเราจะไม่สวยแต่จิตใจเราก็ดี แต่ถ้าเกิดเรามีจิตใจที่ดี และหน้าตาเราสวยก็จะทำให้เรามีความที่ perfect มากขึ้นในชีวิตนะคะในกลุ่มของดิฉันขอจบการโต้วาทีเพียงแค่นี้ค่ะ